เสียกล้วยเป็นโตแม่นบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เห็นบอกครับแต่รักษาสามสิบบาทมึงแย่งพี่น้องเขาได้แม่นบอกครับพี่น้อง คือทอดท่านนายกทักษิณบอกครับพี่น้อง ครับนี่คือเสียงของพี่น้องตอบรับนะครับ ที่ว่าฝากพี่น้องวันที่สามกรกฎาคมนะครับสิ่งดีๆจะเกิดกับพี่น้องกลับขึ้นมาให้กับพี่น้องเฮาความเป็นอยู่พี่น้องนะครับฝากพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน แสดงพลังของพี่น้องแสดงพลังอำนาจประชาธิปไตยพี่น้องเฮาออกมานะครับพี่น้องเฮาสิตัดสินนะครับว่าพี่น้องเฮาสิเลือกมีอยู่สองทางนะครับทางหนึ่งจะเอาความสุขพี่น้องเฮากลับขึ้นมา อีกทางหนึ่งพี่น้องเฮาสิเอาความทุกข์กลับขึ้นมาอยู่บ่พี่น้อง เอาอยู่บ่ครับความทุกข์พี่น้อง เอาความสุขพี่น้องจะเลือกพรรคไหนครับ เบอร์ไหนครับ ครับสาธุได้พี่น้องเด้อ ครับผม
ครับพี่น้องที่